ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าสุขสันต์วัน
สงกรานต์
ใช่แล้วสุขสันต์วันสงกรานต์ทุกครอบครัวเลยนะคะ วันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดสงกรานต์ก็ตามนะคะ แต่ว่าช่อง NW นะคะ Real Estate 78 นะคะ เราจะไม่หยุดเสิร์ฟทำเลที่ดินสวยๆให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะไปไหนคะพี่นัท
วันนี้จะพาไปดูที่ดินทำเลดีอีกที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
อยู่ติดถนนสุรนารายณ์นะครับตรง
โอ้โฮ
โคกสูงนี่เองนะครับ
อยู่ติดกับเส้นนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลโคกสูงนะครับ
ค่ะ
ช่วง ปั๊มน้ำมันปตทโคกสูงนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไปหน่อยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็เป็นตลาดโคกสูงแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทโคกสูงใช่ไหมคะ แล้วเราก็ออกมาสักนิดเดียวเองนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมที่ดินทำเลทองนะคะ ต้องบอกว่าทำเลทองจริงๆ เพราะว่าขายราคาถูกมากๆด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ไปกันเลยค่ะ
ได้ครับผม ตรงนี้นะครับคือถนนสุรนารายณ์นะครับช่วงโคกสูงนะครับผม
ค่ะ
ก็ถนนเส้นนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่านนะครับเส้นทางสำคัญด้วยนะครับน้องแมม
ค่ะ
คือเส้นทางนะครับถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาที่สร้างใหม่นะครับเส้น290นะครับผมซึ่งถนนเส้นนี้นะครับจะเชื่อมต่อกับถนนมอเตอร์เวย์นะครับ
อ๋อ ค่ะ
สาย M6 นะครับบางปะอินนครราชสีมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ
ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดนะฮะทางขึ้นลงนะครับ ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ290นะครับศักยภาพก็สูงมากนะครับผม
โอ้โฮทำเลของเรานี่แบบว่า เขาเรียกว่าแบบ perfect มากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาและอยู่ติดกับถนนสุรนารายณ์205 คือเส้นนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะผ่านโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์นะคะ
ใช่ครับ
นี่เป็นโรงเรียนสมัยมัธยมของแหม่มเองนะคะ
<laughs>
ใช่แหม่มเรียนที่นี่1ถึงม3ม1ถึงม3นะคะ ด้านซ้ายมือนี้จะเป็นโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ อยู่ที่ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้เรากำลังใช้เส้นทางถนนสุรนารายณ์205 เพื่อต่อไปนะคะ
ใช่ครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นวันสงกรานต์นะครับถนนมอเตอร์เวย์สาย
ค่ะ
M6 เนี่ยก็เปิดให้ใช้นะครับ
อ๋อเขาเปิดให้ใช้แล้วอ๋อเปิดบางช่วงใช่ไหมคะ
บางช่วงใช่ครับผม ใช่ครับผม ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะเข้าตัวจังหวัดนครราชสีมาครับมาท่องเที่ยวแล้วก็
ค่ะ
เดินทางนะครับได้โดยรอบเมืองโดยใช้ถนนสอง
ใช่มาไหว้คุณย่าโมเนาะก็มาเล่นสงกรานต์ที่โคราชด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะช่อง
ใช่ครับผม
NW Real Estate 78 นะคะก็อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะไป ชมที่ดินทำเลทอง เนื้อที่ 19 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวานะคะ แปลงนี้ทำเลติดถนนสุรนารายณ์ก็คือเส้นนี้เลย ฉะนั้นแปลงนี้นะคะจะแตกต่างจากแปลงก่อนหน้าที่แหม่มเคยพาคุณผู้ชมไปชมมานะคะ เพราะว่าแปลงนี้จะทำได้หลากหลาย แล้วก็จะเน้นเป็นธุรกิจมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นถนนเส้นหลักด้วยค่ะ
ใช่ครับตอนเราผ่านตลาดโคกสูงมาแล้วนะครับผม
ค่ะ
ส่วนข้างหน้าเนี่ยก็คือแยก โคกสูงนะครับไปอำเภอขามทะเลสอแล้วก็ตัว
ค่ะ
โนนสูงได้นะครับโดยผ่านทางเขาเรียกว่าอะไรนะคะน้องแหม่ม
ค่ะ
เส้นทางหนองไข่น้ำนะครับผม
อ๋อทางโน้นขวามือ ก็คือเราต้องกลับรถ แต่ทางนี้จะไปขามทะเลสอ ส่วนตรงต่อไปก็คือโนนไทย
ใช่ครับผม
นะคะ โนนไทยแล้วก็ชัยภูมิด้วย ถ้าเราไปซ้ายมือเนี่ยเขาเรียกว่าถนน 2198 นะคะ ไปขามทะเลสอ ส่วนถ้าเราตรงไปก็ยังเป็นถนนสุรนารายณ์ก็คือ 205 ค่ะ
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ แยกแดงนะครับโคกสูงนะครับผม
ค่ะ
จากตรงนี้นะครับถึงตัวอำเภอโนนไทยนะครับแค่13โลเท่านั้นนะครับผม
อ๋อ 13 กิโลใกล้มากเลยเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งถนนสุรนารายณ์เนี่ยจะมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ แยกประตูน้ำครับตำบลในเมืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่
ค่ะ
จังหวัดลพบุรีนะครับโดย
โอ้โฮ ไกลจัง
ครับผมโดยเส้นทางหลักก็จะผ่านนะครับตัวจังหวัดชัยภูมิด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้เขาเรียกว่าเดินทางได้ เกือบเชื่อมต่อเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับผมใช่ครับผม
หลายจังหวัดเลยเนาะใกล้เคียงกันค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็อยู่กับช่อง NW Real Estate 78 นะคะ ในวันหยุดสงกรานต์นี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้หยุดการทำงานนะคะ เพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้มีเวลาในการรับชมคลิปแปลงที่ดินต่างๆนะคะ ที่ช่อง NW Real Estate เนี่ยเอามาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมนะคะ ถึงหน้าจอเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลง แต่ว่าวันนี้ถ้าเรามีเวลาเยอะเราก็จะพาชมมากกว่า1แปลงแน่นอนนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราถึงตรงไหนเอ่ย
นี่ตรงนี้นะครับน้องแหม่มนม1049คือด้านขวามือเนี่ยครับผม
เนี่ยที่เราเคยขายบ้านหนองไข่น้ำไปแล้วนะคะฝั่งโน้น
ใช่ครับไปโคก ไปโนนสูงได้นะครับออกโน่
ใช
นสูงออกหญ้าตรงแยกปราสาทหินพนมวันตรงถนนมิตรภาพได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ เขาเรียกว่าเส้นเลี่ยงเมืองช่วงเทศกาลด้วยเนาะ เขาจะใช้เส้นนั้นกันนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับส่วนข้างหน้านี้นะครับที่ทุกท่านนะครับเห็นป้ายสีเขียวๆเนี่ยคือ
ค่ะ
ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ
โอ้โฮ
เส้น290นะครับเป็นเส้นใหม่นะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
80% แล้วล่ะครับ
ค่ะ
ก็ตอนช่วงถนนสุรนารายณ์เนี่ยตัดไป อำเภอสูงเนินเนี่ยใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วนะครับผมแต่ยังไม่เปิดใช้เป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถวิ่งได้รอบเมือง ตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับเรียกว่าไปได้ทุกที่เลยนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราผ่านหมู่บ้านเติมสุขนะคะ แล้วด้านซ้ายมือตลาดต้นไม้กรีนโซนนะคะเนี่ยที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ โอ้โฮต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยเราอยู่ใกล้นิดเดียวเองนะคะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นร้านขายรถยนต์นะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นปั๊ม LPG นะคะ
นี่ตรงนี้นะครับคือเส้น
ค่ะ
290 นะครับก็เชื่อมต่อกับถนนมอเตอร์เวย์นะครับ
ค่ะ อาใส่ M6 ด้วยเนาะ
M6 นะครับไปอำเภอด่านขุนทดอำเภอสูงเนินได้หมดนะครับผมช่วงนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อนี่ไงเขาบอกว่ามอเตอร์เวย์ M6 สระบุรีกรุงเทพก็คือแสดงว่าเขาเปิดให้ใช้ได้นะคะเนี่ยเขามีป้าย
ใช่ครับ
บอก
ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในทำเลที่ดีมากนะครับติดถนนสุรนารายณ์นี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ใกล้เส้น 290 ตรงนี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ก็ราคานะครับราคาเนี่ยเราได้ราคาเนี่ยครับถูกนะครับน้องแหม่ม
ถูกกว่าท้องตลาด
ใช่ครับผมแน่นอนนะครับ
แน่นอนสำหรับแปลงนี้นะคะถูกกว่าท้องตลาด
ทุกท่านนะครับสามารถชมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูข้อมูลได้ข้างล่างคลิปของเรานะครับได้ใส่ไว้แล้วส่วนพิกัดนะครับระหว่างที่ดินเนี่ยสามารถ add ไลน์เรามาได้นะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุณแหม่มจะส่งข้อมูลได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่น้องแหม่มคะเลย 290 มานิดเดียวนะครับผมตรงนี้นะครับก็
ค่ะ
เราจะถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับแปลงที่ดินของเราอยู่ทางด้านขวามือนะครับต้องยูเทิร์นไปทาง
ค่ะ ก็คือ
ฝั่งขวามือครับผม
ถ้าเราจะไปตัวอำเภอโนนไทยเราจะต้องยูเทิร์นทางฝั่งขวามือนะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้เส้นทางที่แหม่มกับพี่นัทกำลังเดินทางเนี่ยเราจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอโนนไทยนะคะส่วนแปลงที่ดินนะคะจะอยู่ในฝั่งของขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมา
นี่ถึงแล้วนะครับแปลงที่ดินนะครับอยู่ทางขวามือนะครับตรงข้ามกับหจก.เพชรกาลาดนะครับผมตรงนี้นะครับ
โอ้ถึงแล้วเหรอคะ ค่ะก็คือตรงข้ามกับอู่เพชรการาดเลยนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะ วนรถกลับไปที่หน้าแปลงที่ดินนะครับ
ค่ะ ถนนนี้เขาทำใหม่นะคะกว้างขวางมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของทำเลตรงนี้นะคะแบบมีความรู้สึกว่าอยู่กึ่งกลางนะคะระหว่างที่เราจะไปโนนไทยก็ได้หรือว่าเราจะไปในเมืองก็ได้ก็คือใกล้มากๆเลยนะคะอย่างถ้าไปในเมืองนะคะก็ สูงแล้วก็เข้าเขตจหก็เลยจหไปก็คือเซ็นทรัลแล้วนะคะ
นะครับเรามากลับรถที่บริษัท CK Mental Sheet นะครับผม
ค่ะ เรากลับรถด้านซ้ายมือแล้วก็ตรงต่อไปอีกนิดเดียวนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
ที่ดินแปลงนี้นะคะจะอยู่ตรงข้ามกับอู่เพชรการาดนะคะแล้วก็อยู่ติดกับโรงสียงสงวนค่ะ
ใช่ครับผม เมื่อมาถึงกับรถแล้วนะครับก็ชิดซ้ายไว้เลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อจุดสังเกตก็คือบริษัทเพชรกาลาดนะครับผมก็อยู่ตรงข้ามกับแปลงที่ดินเราเลยนะครับผม
ค่ะ อือฮึค่ะ
สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้เนื้อที่เท่าไหร่นะคะน้องแมน
เนื้อที่รวมนะคะ 19 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวานะคะ เขาจะมี 2 โฉนดด้วยกันนะคะ ซึ่งโฉนดแรกเนี่ยเนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวา โฉนดแรกนะคะก็คือจะอยู่ติดกับถนนสุรนารายณ์เลยนะคะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ และโฉนดถัดไปนะคะที่ติดกันนะคะก็จะ มีอีก 10 ไร่ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นบ่อน้ำ3บ่อด้วยกันเลย
ใช่ครับตอนนี้เราจอดอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับตรงนี้เลยนะครับผม
ค่ะโอ้ เราถึงแปลงที่ดินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราลงไปดูที่ดินข้างหน้ากันเนาะข้างนอกกันเนาะ
ได้ครับผม
ตอนนี้แล้วก็โรงสียงสงวนก็จะอยู่ใช่ไหมคะพี่นัทด้านซ้ายมือนะคะ
ใช่ครับตรงนี้นะครับ ครับผม
ตรงรถพ่วงที่เขาขับเลยเราไปนะคะ ก็คือแปลงนี้อยู่ติดกับโรงสียงสงวนเลยนะคะ แล้วก็นี่สังเกตป้ายก็ได้นะคะ บางปะอินสระบุรีนะคะอันนี้คือห่างจากถนนที่เราจะไปวงแหวนนะแค่กิโลเดียวเท่านั้น
ใช่ครับผม
ถนนวงแหวนรอบเมืองนะคะ ห่างกับแปลงที่ดินแปลงนี้แค่1กิโลนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราลงไปชมที่ดินข้างล่างกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นเวลาประมาณ 10:30 นะคะ แดดดีเลยค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะ
ใช่ครับ
เมื่อวานพาไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้ว อันนั้นไปตอนเย็น
ตรงนี้คือถนนสุรนารายณ์นะครับช่วงโคกสูงนะครับตรงด้านนั้นคือบริษัทเพชรกาลาดนะครับซึ่งแปลงที่ดินเราก็อยู่ตรงข้ามกับบริษัทเพชรกาลาดเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่นะครับสูงกว่าระดับถนนสุรนารายณ์นะครับผม สูงกว่าระดับถนนสุรนารายณ์แล้วก็หน้ากว้างมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ทางด้านนู้นนะครับเราตอนนี้เราอยู่ทางฝั่งขาเข้าตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ทางด้านนู้นก็คือถนน290นะครับผม ก็ใกล้นิดเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือบริษัทยงสงวนนะครับเป็นโรงสีนะครับผมซึ่งที่ดินของเราเนี่ยติดกับ บริษัทยงสงวนเลยนะครับผม ตรงนี้ในแปลงที่ดินนะครับก็เป็นเนินนะครับมีรั้วลวดหนามนะ ล้อมรอบอยู่บ้างนะครับผมตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านในเนี่ยถ้าเคลียร์ริ่งไปก็จะได้พื้นที่ที่กว้างนะครับติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ ถนนตรงถนนนะครับไม่มี barrier กั้นขวางนะครับก็สามารถทำการค้าขายได้เลยนะครับผม ก็นี่ครับที่ดินนะครับหน้ากว้างมากนะครับ ทำเลดีนะครับอยู่ ใกล้กับ ตัวตลาดโคกสูงด้วยนะครับ สวัสดีค่ะน้องแมมสวัสดีรอบนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดิน 19 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวานะคะ ตอนนี้แดดกำลังดีมากๆเลยนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นแปลงที่ดินนะคะ ก็คือจะอยู่ขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมานะคะ และอยู่เยื้องๆกันกับอู่เพชรการาดนะคะ ด้านนู้นเลย
ตรงนี้นะครับอู่เพชรกาลาดนะครับ
ใช่ค่ะ อู่เพชรการาด แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือถ้าเราหันหน้าไปทาง ตัวเมืองนครราชสีมานะคะ ด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็ถัดจากแปลงที่ดินเราก็จะเป็นโรงสียงสงวนนะคะ พี่นัทคะแล้วเราจะเข้าไปได้เหรอคะ ตรงนี้น่าจะเข้าไม่ได้
น่าจะได้ค่ะเข้าไปตรงนี้ได้หน่อยเดียว
โอ๊ยไม่น่าจะเข้าตรงนี้ได้ เพราะว่า มันจะไม่ค่ะพี่นัทมัน ไม่มีทางเข้า จะเข้าตรงไหนอะ
เดี๋ยวเรา
ตอนนี้เรากำลังดูก่อนนะคะว่าเราจะเข้าตรงไหนดีนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราหาทางเข้าไปที่แปลงที่ดินก่อนนะครับผม
ใช
ตอนนี้ซึ่ง่ยังไม่ได้เคลียร์ลิงนะครับตรงนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
ไปครับ
ก็คือโดยรวมนะคะ เดี๋ยวแหม่มแจ้งคุณผู้ชมนิดนึงนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 19 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ มี 2 โฉนดด้วยกัน โฉนดแรกก็คือโฉนดที่ติดกับถนนนี้เลย ติดกับถนนสุรนารายณ์นะคะ เนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวา แล้วก็ถัดไปนะคะ ถัดไปแต่ว่าเป็นแปลงที่ติดกับแปลงแรกนะคะ ก็คือเนื้อที่ 10 ไร่นะคะ รวมทั้งหมดก็คือ 19 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวา ด้านหน้าติดถนนสุรนารายณ์หน้ากว้าง 130 เมตรนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะโฉนดใบที่ 2 เนี่ยจะเป็นบ่อน้ำ 3 บ่อนะคะ แต่ว่าความลึกประมาณ 2 เมตรนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ต้องการทำธุรกิจ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากตลาดเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตลาดกรีนโซนนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ถนนวงแหวน การเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ สามารถโทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638412188 นะคะ หรือว่า add ไลน์ ID นะคะ 0638412188 นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube นะคะ ช่องนี้เลย ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ เดี๋ยวแหม่มกับพี่นัทนะคะ ขอตัวทำคลิปวิดีโอไปฝากคุณผู้ชมก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับขอบคุณมากครับตอนนี้เราให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูพร้อมกับเราในเบื้องต้นก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสามารถรับชมคลิปเต็มได้นะครับที่ช่อง NW Real Estate 78 นะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ